สวัสดีค่ะ วันนี้ครูฝ้ายก็ออกมาที่ท้องไร่ท้องนาอีกแล้วนะคะเผอิญว่าช่วงนี้ครูฝ้ายก็ปลูกผักนะคะ ก็ตั้งใจอยากจะทำสวนนะคะ แล้วก็ปลูกผักกินเอง ก็เลยออกมาที่ท้องไร่ท้องนาอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้ครูฝ้ายก็มาเจอ เรื่องราวที่น่าสนใจอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นถือว่าเป็นผลไม้นะคะที่ คิดว่าน่าจะไม่ได้พบเจอกันบ่อยนักนะคะ นั่นก็คือ หมากเล็บแมวนั่นเองนะคะเดี๋ยวต้นแล้วก็ลูกผลเขาเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวครูฝ้ายจะพาไปดูนะคะ นี่ก็คือต้นเล็บแมวนะคะ ซึ่งลักษณะของต้นนี้นะคะ ก็คือจะมีหนามทั่วบริเวณลำต้น ส่วนลูกของเล็บแมวนะคะ ก็จะมีรสเปรี้ยวอมหวานนะคะ แต่ว่าบางพันธุ์เนี่ยถ้าลูกแก่จะจัดแล้วเนี่ย ก็จะหวานมากๆเลยนะคะ โอ้ลูกดำน่ากินมากเลยค่ะ นี่ตอนนี้ครูฝ้ายก็เก็บลูกมาแล้ว เราจะเก็บลูกที่ มีสีดำนะคะ ก็จะมาลองชิมดูว่ารสชาติ เริ่มหวานแล้วค่ะ แสดงว่าแบบ ลูกเขาสุกมาก ขออีกนิดนึง เวลาเก็บนี่เราต้องระวังมากเลยนะคะ เพราะว่า เหมือนที่บอกไปค่ะ ต้นเขาจะมีหนามอยู่ เขาก็เลยเปรียบเหมือนแบบกับว่าเป็นเล็บแมวอะไรเงี้ยค่ะ ตรงนี้ อันนี้ของแถมจากการไปเก็บ ลูกเล็บแมวมานะคะ ก็คือจะมีหมากหญ้าติดกางเกงมาด้วย อันนี้ของแถม ไปเราไปลุยกันต่อค่ะ เห็นอีกแล้ว ต้นเล็บแมวนะคะ ดูลูกแบบ สุดยอดมาก อดใจชิมไม่ได้เลย ชิมหน่อยชิมหน่อย เวลาเก็บก็ต้องแบบเบามือมากนะคะ เพราะว่ามันมีน้ำ นี่เราจะมากินอีก ต้นนี้ยังเปรี้ยวอยู่นะคะ ยังไม่หวาน เราจะต้องคายเม็ดเล็บแมวทิ้งนะคะ เราจะไม่กินเม็ดมัน เรื่องที่เป็นอดีตตอนนี้ ก็รู้ดีว่า <laughs>